ท่ามกลางบรรยากาศอันตึงเครียดตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะปกคลุมด้วยความเงียบสงบในตอนแรกแต่ลึกลงไปกลับมีความร้อนแรงดุจลาวาที่รอวันปะทุ เสียงลมพัดผ่านแมกไม้บริเวณเนิน 469 ถูกขยี้ด้วยเสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาทที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เมื่อความอดทนของกองทัพไทยถึงจุดสิ้นสุด ลงจากการถูกลอบโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือวินาทีที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เสียงคำรามจากเครื่องยนต์เจ็ตของฝูงบิน ขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยพุ่งทะยานผ่านน่านฟ้าด้วยความเร็วเหนือแสง เสียงนั้นสำหรับคนไทยคือเสียงสวรรค์ที่บอกว่าความยุติธรรมกำลังจะมาถึง แต่สำหรับทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่บนพิกัดมรณะแห่งนี้ มันคือเสียงนรกที่ประกาศความวินาศสันตโรที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางการทหารแบบปกติทั่วไป แต่เป็นการสางแค้นครั้งมโหฬารให้กับเหล่าทหารกล้าที่ต้องสละชีพไปก่อนหน้านี้ จากการรุกล้ำอธิปไตยแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายสากล เนิน 469 ซึ่งเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้าม มั่นใจว่าไม่มีใครสามารถเจาะเข้าไปได้ บัดนี้กลับกลายเป็นสุสานขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยควันไฟและเศษซากของความพ่ายแพ้ ภาพจากกล้องอินฟราเรดของโดรนลาดตระเวน เผยให้เห็นความโกลาหลที่เกิดขึ้นในฐานะที่มั่นคงเขมเร ทหารจำนวนมากต่างวิ่งหนีตายกันวุ่นวาย โดยไม่สนคำสั่งของผู้บังคับบัญชา วินัยที่เคยอ้างว่าแข็งแกร่งกลับพังทลายลงเหมือนโดมิโน เมื่อต้องเผชิญกับแสนยานุภาพที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ได้ ปฏิบัติการนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังพนมเปญว่า แผ่นดินไทยจะไม่มีวันเป็นที่สำหรับผู้รุกราน และทุกหยดเลือดของทหารไทยที่เสียไปจะต้องได้รับการชดใช้อย่างสาสม ในขณะที่สถานการณ์กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างจับจ้องมาที่จุดปะทะแห่งนี้ด้วยความระทึกใจ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้ดุลอำนาจในอาเซียน เปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร กองทัพไทยในฐานะพญาราชสีห์ที่ตื่นจากจำศีลได้ แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า เมื่อใดที่อธิปไตยถูกท้าทาย พลังทำลายล้างที่แม่นยำดังจับวางจะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อชำระล้างความชั่วร้ายให้สิ้นซากไปจากแนวชายแดน ความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่แนวหน้า แต่กำลังลามไปถึงศูนย์บัญชาการลึกในกรุงพนมเปญ ที่ซึ่งผู้นำระดับสูงต่างเริ่มหวาดระแวงในเงาของตัวเอง เสียงเครื่องบินขับไล่ที่ดังกึกก้องเหนือเนิน 469 ในวันนั้น จึงเป็นมากกว่าเพียงแค่เสียงของอาวุธ แต่มันคือเสียงสะท้อนของเจตจำนงที่แน่วแน่ของคนไทยทั้งชาติ ที่จะปกป้องอธิปไตยไว้ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ดังนั้นปฏิบัติการเหนือฟ้าครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการตัดวงจรความรุนแรงที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะยืดเยื้อออกไป โดยที่ฝ่ายไทยไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลังดุดันแต่ใช้สมองและเทคโนโลยีชั้นสูงในการปิดเกม การโจมตีคลังแสงและจุดซ่อนอาวุธหนักที่เนิน 469 ส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาสูญเสียขีดความสามารถในการรบไปเกือบทั้งหมดในชั่วพริบตา ทหารเขมรที่เคยฮึกเหิมกลับกลายเป็นกลุ่มคนที่สิ้นหวัง ทิ้งฐานที่มั่น และวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาทางรอดเพียงอย่างเดียว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี้ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าววงในและภาพฟุตเทจลับที่สื่อต่างชาติเข้าถึงได้ยากยิ่ง แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบสั่งการที่เน้นความภักดีต่อบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ของชาติ เมื่อความตายมาจ่อหน้าประตู ความภักดีที่ถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์ก็มลายหายไปในทันที เหลือไว้เพียงความจริงที่เจ็บปวดว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเครื่องมือในเกมอำนาจที่ไม่มีทางชนะ ความพินาศที่เกิดขึ้นบนเนินแห่งนี้จึงเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดที่กองทัพกัมพูชาจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานว่า อย่าลิอ่านลองดีกับอธิปไตยของไทยที่มีกำแพงมนุษย์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นคอยปกป้องอยู่ตลอดเวลา ดึงสติกลับมามองที่ภาพรวมของความขัดแย้งนี้อีกครั้ง เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของการแย่งชิงพื้นที่เนินเขาเพียงไม่กี่กิโลเมตร แต่มันคือการปะทะกันระหว่างระบอบที่ล้าหลังกับกองทัพสมัยใหม่ที่มีวุฒิภาวะและความเป็นมืออาชีพสูง การที่ไทยเลือกจะโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อย่างแม่นยำ โดยพยายามลดความสูญเสียต่อพลเรือนให้ได้มากที่สุด คือเครื่องยืนยันถึงจริยธรรมทางการทหารที่แตกต่างจากฝ่ายตรงข้าม ที่มักจะสาดกระสุนใส่หมู่บ้านพลเรือนอย่างไร้ทิศทาง นี่คือจุดที่ทำให้ประชาคมโลกเริ่มหันมามองความขัดแย้งนี้ในมุมมองใหม่ และเริ่มตระหนักว่าใครคือผู้สร้างปัญหาที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ ความพ่ายแพ้ของเขมรที่เนิน 469 จึงไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่คือความล่มสลายทางศีลธรรม ของผู้นำที่ใช้ชีวิตของทหารและประชาชน เป็นเบี้ยบนกระดานเพื่อแลกกับอำนาจส่วนตนเท่านั้น ดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้าเหนือแนวป่าชายแดนในวันนั้น จึงไม่ได้นำพามาเพียงแค่ความมืดมิด แต่ได้นำพาความจริงที่ถูกฝังไว้ ให้ออกมาปรากฏแก่สายตาชาวโลก ความลับในห้องใต้ดิน คลังเงินมหาศาล และการทุจริตภายในกองทัพเขมรกำลังจะถูกเปิดโปงออกมาทั้งหมดจากการยึดพื้นที่คืนของทหารพรานและหน่วยรบพิเศษของไทย การสางแค้นครั้งนี้จึงเป็นการเริ่มต้นของรุ่งอรุณใหม่ ที่แผ่นดินไทยจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ภายใต้การคุ้มครองของรั้วของชาติที่เข้มแข็งและมีเกียรติยศอย่างแท้จริง ดังคำเตือนสุดท้ายก่อนที่ปฏิบัติการระลอกใหม่จะเริ่มขึ้น ความเงียบที่ปกคลุมเนิน 469 ในตอนนี้ คือความเงียบของผู้ชนะที่พร้อมจะเผด็จศึกทุกเมื่อ หากฝ่ายตรงข้ามยังไม่ตระหนักถึงความผิดพลาด และยังดึงดันที่จะรักษาอำนาจบนความล่มสลายของมิตรภาพระหว่างประเทศ เมื่อเสียงคำรามของ F-16 เริ่มจางหายไปจากน่านฟ้า สิ่งที่หลงเหลือไว้บนเนิน 469 คือภาพความพินาศที่ยากจะบรรยาย วินาทีที่ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ชี้เป้า ไปยังบังเกอร์ใต้ดินที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนป่าทึบ ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงก็พุ่งเข้าใส่จุดยุทธศาสตร์นั้นอย่างไม่มีทางพลาดเป้า แรงระเบิดมหาศาล ส่งผลให้โครงสร้างคอนกรีตที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าหนาแน่นและทนทานที่สุด พังทลายลงมาทับถมทหารที่อยู่ภายในจนสิ้นสภาพ ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงช่องว่างทางเทคโนโลยีทางทหารที่ห่างชั้นกันอย่างมหาศาล ระหว่างกองทัพไทยที่ก้าวเข้าสู่ยุคสงครามสมัยใหม่เต็มรูปแบบกับกองทัพฝ่ายตรงข้ามที่ยังคงยึดติดกับยุทธวิธีแบบเดิม และการพึ่งพาเพียงจำนวนพลทหารที่ไร้ซึ่งทักษะเฉพาะทาง เมื่อมองลึกลงไปในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ การยึดคืนพื้นที่เนิน 469 ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่เป็นการตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงและกระสุนของกองกำลังรบพิเศษเขมรถ ที่พยายามจะแทรกซึมเข้ามาสร้างความปั่นป่วน ในเขตอธิปไตยของไทย นักวิเคราะห์จากสถาบันความมั่นคงระดับนานาชาติให้ความเห็นว่า การตอบโต้ของไทยในครั้งนี้รวดเร็วและรุนแรงเกินกว่าที่รัฐบาลพนมเปญจะตั้งตัวได้ทัน ส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนภายในคณะทำงานของผู้นำกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลที่หลุดออกมาจากวงใน ระบุว่า มีการกล่าวโทษกันเองระหว่างผู้บัญชาการระดับพื้นที่กับส่วนกลาง ถึงความล้มเหลวในการป้องกันการโจมตีทางอากาศในครั้งนี้ ในขณะที่ควันไฟยังคงพวยพุ่งเหนือยอดเขา บรรยากาศทางด้านเศรษฐกิจตามแนวชายแดนก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกัน ด่านการค้าชายแดนหลายแห่งถูกสั่งปิดตายชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ส่งผลให้การค้าระหว่างประเทศที่เคยคึกคักต้องหยุดชะงักลงทันที มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจในแต่ละวันพุ่งสูงถึงหลายร้อยล้านบาท แต่สำหรับคนไทยส่วนใหญ่แล้ว นี่คือราคาที่ยอมจ่ายเพื่อแลกกับศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติที่ไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าเงินทองได้ ความตื่นตระหนกจากเสียงระเบิดที่เนิน 469 ยังส่งผลสะเทือนไปถึงสถานคาสิโนหลายแห่ง ที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญของกลุ่มอิทธิพลในกัมพูชา บรรดาเหล่านักพนันและผู้ประกอบการต่างพากันอพยพหนีตายวุ่นวาย เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปในการกวาดล้างพื้นที่สีเทาที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งมาอย่างยาวนาน สภาพการหนีตายที่ปรากฏขึ้นนั้น เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของระบอบการปกครองที่เน้นผลประโยชน์ทับซ้อน เมื่อความมั่นคงของชาติถูกเอาไปผูกไว้กับผลกำไรจากการพนัน ทันทีที่มีเสียงปืนดังขึ้น ทุกอย่างก็พังทลายลงในพริบตา ทหารเคมรอตที่เคยได้รับคำสั่งให้มาคุ้มกัน สถานคาสิโนเหล่านี้กลับเป็นกลุ่มแรกๆที่ทิ้งอาวุธและหลบหนีเข้าไปในแนวป่า ทิ้งให้ผู้คนและทรัพย์สินมหาศาลต้องเผชิญกับชะตากรรมตามมโยโทกรรม การวิเคราะห์จากการติดตามความเคลื่อนไหวทางสื่อสังคมออนไลน์ในกัมพูชา พบว่ามีความพยายามในการปั่นกระแสชาตินิยมเพื่อกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับความสนใจจากประชาชนเท่าที่ควร เนื่องจากภาพความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนบนเนิน 469 เป็นสิ่งที่ยากจะปฏิเสธได้ เสียงสวรรค์จาก F-16 ของไทยจึงเปรียบเสมือนเสียงเตือนสติ ให้ชาวกัมพูชาเห็นถึงความจริงที่ว่าสงครามไม่ได้นำมาซึ่งสิ่งใดนอกจากความพินาศในขณะที่ฝ่ายไทยยังคงยึดถือหลักการในการปกป้องตนเองและการใช้กำลังที่เหมาะสมกับเหตุการณ์ การส่งสัญญาณผ่านการโจมตีทางอากาศครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าพญาราชสีห์แห่งอาเซียนจะไม่ยอมให้ใครมาลบหลู่เกียรติยศของทหารไทยได้อีกต่อไป ทุกก้าวที่ทหารไทยรุกคืบเข้าไปยึดพื้นที่คืนคือการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งและสามัคคีของคนในชาติที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในช่วงวิกฤต ความสูญเสียของทหารไทยที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้รับการเยียวยาด้วยชัยชนะที่เด็ดขาดและการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาทำให้ขวัญและกำลังใจของกองกำลังป้องกันชายแดนไทยกลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง เตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไม่ย่อท้อดังเข็มทิศทางการทหารที่เปลี่ยนทิศทางไปอย่างรวดเร็ว ปฏิบัติการนี้ยังเผยให้เห็นถึงความแม่นยำของระบบข่าวกรองของกองทัพไทยที่สามารถระบุพิกัดที่ตั้งของอาวุธหนักอย่างเครื่องยิงจรวด BM-21 ได้อย่างแม่นยำอาวุธเหล่านี้คือตัวอันตรายที่ฝ่ายกัมพูชาหวังจะใช้ยิงถล่มลึกเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัยของชาวไทยถึง31กิโลเมตรแต่ด้วยความฉับไว และการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของฝ่ายบริหารและกองทัพไทย อาวุธเหล่านั้นกลับถูกทำลายทิ้งก่อนที่จะได้สร้างความเสียหายให้กับพลเรือนไทยแม้แต่เพียงนิดเดียวนี่คือชัยชนะในเชิงป้องกันเชิงรุกที่น่าชื่นชมที่สุดในประวัติศาสตร์การศึกสงครามสมัยใหม่ของไทยภาพของเนิน469ที่ถูกอาบด้วยเปลวเพลิงและความเงียบสงัด หลังการโจมตี จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตว่าความยุติธรรม จะอยู่ข้างผู้ที่พร้อมจะปกป้องตนเองด้วยสติปัญญา และพละกำลังที่เหนือกว่าเสมอ ท่ามกลางกลุ่มควันที่ยังคงอบอวลและกลิ่นอายของดินปืนที่ครักคลุ้งไปทั่วบริเวณเนิน 469 หน่วยรบพิเศษและทหารพรานของกองทัพไทย เริ่มเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายและสถาปนาความมั่นคงในเขตอธิปไตยอีกครั้ง การเคลื่อนกำลังในครั้งนี้เต็มไปด้วยความระมัดระวังสูงสุดเนื่องจากทหารกัมพูชาบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่อาจซุ่มโจมตีในลักษณะของสงครามกองโจร แต่สิ่งที่เหล่านักรบชุดดำของไทยพบเห็นกลับเป็นภาพที่น่าอนาจใจยิ่งกว่าที่จินตนาการไว้ฐานที่มั่นที่เคยถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบ บัดนี้กลับกลายเป็นสุสานของเศษเหล็กและซากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปทหารเขมรจำนวนมากทิ้งรองเท้าเสื้อผ้าและแม้แต่อาวุธประจำกายไว้เบื้องหลังเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการหลบหนีเข้าไปในป่าลึก สภาพความพ่ายแพ้ที่สิ้นสภาพเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของสายการบังคับบัญชาในกองทัพกัมพูชาซึ่งสอดคล้องกับรายงานลับที่ระบุว่าเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายภายในค่ายทหารของฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่การโจมตีทางอากาศจะเริ่มขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง มีรายงานการปะทะกันเองระหว่างกลุ่มทหารระดับล่างที่ไม่พอใจกับการสั่งการที่ไร้ทิศทางและเสี่ยงอันตราย กับเหล่าผู้บังคับบัญชาที่เสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองที่ได้จากการทุจริตงบประมาณกองทัพ ข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากแหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่าทหารกัมพูชาหลายนายเริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตระกูลผู้มีอำนาจในพนมเปญมากกว่าการปกป้องอธิปไตยตามที่ได้ถูกโฆษณา ชวนเชื่อไว้เสียงปืนที่ดังขึ้นภายในค่ายเขมเองจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันคือการหักหลังครั้งมโหฬารที่เกิดขึ้นท่ามกลางความกดดันมหาศาลจากแสนยานุภาพของกองทัพอากาศไทยการที่กองทัพไทยใช้ F-16 เข้าจัดการจุดยุทธศาสตร์สำคัญไม่เพียงแต่ทำลายขีดความสามารถทางการรบแต่ยังทำลายความเชื่อมั่นที่เปราะบางของทหารเขมรให้พังทลายลงอย่างถาวร ในสายตาของนักวิเคราะห์ทางการทหารนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการใช้สงครามจิตวิทยาควบคู่ไปกับการใช้กำลังทางทหารที่ทรงพลังเมื่อขวัญกำลังใจถูกทำลายและระเบียบวินัยสูญสิ้น แม้จะมีอาวุธหนักในมือมากเพียงใดก็ไม่สามารถต้านทานความพ่ายแพ้ได้ ภาพของรถบรรทุกทหารเขมรถที่พยายามเร่งเครื่องหนีออกจากพื้นที่จนชนกันเองบนถนนลูกรังเป็นเครื่องยืนยันถึงความตื่นตระหนกที่เข้าขั้นวิกฤต ในขณะที่ภาคสนามกำลังมีการกวาดล้างพื้นที่ในระดับนโยบายของไทย ก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือกับคลื่นผู้อพยพที่อาจจะทะลักข้ามชายแดนมาเนื่องจากความกลัวสงครามแต่สิ่งที่น่าสนใจคือความสงบนิ่ง และความเป็นมืออาชีพของ รัฐบาลและกองทัพไทยที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จในเวลาอันสั้น การประกาศใช้แผนการยุทธบดินทรหรือแผนพวงภูนาโทที่ครอบคลุมพื้นที่ชายแดนทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมที่ผ่านการซ้อมรบและวางแผนมาเป็นอย่างดีนานนับปีผิดกับฝ่ายกัมพูชาที่ดูเหมือนจะเดินเกมผิดพลาดในทุกย่างก้าวตั้งแต่การเริ่มลอบโจมตีก่อนไปจนถึงการไม่สามารถป้องกันจุดสำคัญของตัวเองได้ ความพ่ายแพ้ที่เนิน 469 จึงไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุทางการทหารแต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่เน้นเส้นสายมากกว่าความสามารถ เมื่อเผชิญกับกองทัพที่แข็งแกร่งและมีอุดมการณ์ชัดเจนอย่างไทย ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นความพินาศอย่างที่เห็นนอกจากนี้การพบหลักฐานการซ่อนพิกัดเป้าหมายที่จะยิงถล่มเข้ามาในพื้นที่พลเรือนไทยลึกถึง31กิโลเมตร ยิ่งสร้างความชอบธรรมให้กับการปฏิบัติการของไทยในสายตาประชาคมโลก การที่ไทยชิงลงมือก่อนเพื่อป้องกันชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์คือสิ่งที่กฎหมายสากลให้การยอมรับว่าเป็นสิทธิในการป้องกันตนเองโดยชอบธรรมความพยายามของสื่อฝ่ายเขมรถที่จะสร้างข่าวเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงจึงไม่ได้รับความเชื่อถือแม้แต่น้อยเพราะหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศและภาพจากโดรนพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าใครคือผู้เริ่มจุดไฟสงครามและใครคือผู้ที่ต้องยุติมันด้วยความเด็ดขาดเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่เคยดังก้องฟ้าในวันนั้นจึงยังคงสั่นประสาททหารเขมรถที่รอดชีวิตไปได้อยู่ทุกค่ำคืนเป็นเสียงเตือนใจที่ย้ำว่าอย่าคิดที่จะล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยอีกเป็นครั้งที่สองเพราะครั้งต่อไปอาจจะไม่มีโอกาสได้หนีเหมือนที่เนิน 469 แห่งนี้ในขณะที่การปะทะบริเวณแนวหน้ายังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด ภาพความร่วมมือร่วมใจของประชาชนชาวไทยในพื้นที่หลังบ้าน กลับแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่หยั่งรากลึกกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการยิงถล่มด้วยอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชา แผนการอพยพประชาชนเข้าสู่ที่ปลอดภัยถูกยกระดับขึ้นเป็นระดับสูงสุดทันที สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก ถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มีความพร้อมสูงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค การบริหารจัดการที่เป็นระบบและรวดเร็วของหน่วยงานท้องถิ่นร่วมกับกองทัพไทย ได้สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านที่ต้องละทิ้งบ้านเรือนหนีตายจากกระสุนปืนใหญ่ เสียงเพลง และกิจกรรมสันทนาการที่ถูกจัดขึ้น เพื่อลดความตึงเครียดให้กับผู้อพยพ คือหลักฐานชั้นดีที่แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะของสังคมไทยในยามวิกฤต ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภาพความโกลาหลทางฝั่งกัมพูชา ที่ประชาชนถูกทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรม โดยไร้การเหลียวแลจากรัฐบาลพนมเปญ ความแตกต่างนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลสะท้อนของวิสัยทัศน์ และการให้ความสำคัญกับชีวิตมนุษย์ที่กองทัพและรัฐบาลไทยยึดถือมาโดยตลอด หันกลับมามองที่ความพยายามของฝ่ายกัมพูชาในการตอบโต้ทางอากาศ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเพียงการแสดงละครบนโลกโซเชียล เพื่อหวังผลทางจิตวิทยาเท่านั้น คลิปวิดีโอที่ถูกนำมาเผยแพร่โดยทหารเขมรที่อวดอ้างถึงการใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบพกพา หรือ QW3 เพื่อหวังจะสอย F-16 ของไทยให้ร่วงจากฟ้า กลับกลายเป็นประเด็นที่เหล่านักวิเคราะห์ทางการทหารมองว่า เป็นเพียงการประโคมข่าวที่ไร้ประสิทธิภาพ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสนามรบคือ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพอากาศไทย สามารถตัดสัญญาณและทำลายเป้าหมายก่อนที่ขีปนาวุธเหล่านั้นจะถูกยิงออกมาเสียด้วยซ้ำ การที่เขมรพยายามนำเสนอภาพการยิงจรวดขึ้นฟ้าโดยไม่ระบุพิกัดที่ชัดเจน เป็นเพียงความสิ้นหวังในการเรียกคืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปที่เนิน 469 ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า อาวุธที่กัมพูชานำมาอวดอ้างส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยีเก่าที่ขาดการบำรุงรักษา และทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ขาดการฝึกฝนที่มีประสิทธิภาพ พอจะรับมือกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ของไทยได้ ความพ่ายแพ้ในเชิงเทคโนโลยีครั้งนี้จึงเป็นตอกย้ำว่า สงครามสมัยใหม่ไม่ได้ตัดสินกันที่จำนวนคนหรือการตะโกนคำขวัญชาตินิยม แต่ตัดสินกันที่ความแม่นยำและการครองอากาศที่เด็ดขาด นอกจากนี้การตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกยิงถล่มในฝั่งไทย ยังเผยให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายกัมพูชาในการมุ่งเป้าไปที่พื้นที่พลเรือนอย่างชัดเจน หลุมระเบิดที่ปรากฏอยู่กลางทุ่งนาและหมู่บ้านชายแดน เป็นพยานวัตถุสำคัญที่ฟ้องร้องต่อชาวโลกถึงความโหดร้ายของกองกำลังเขมรถ ที่ละเมิดกฎหมายสงครามอย่างร้ายแรง แต่ในความสูญเสียนั้น เราก็ได้เห็นจิตวิญญาณของนักสู้ชาวไทยที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับภัยคุกคาม ชาวบ้านในพื้นที่บุรีรัมย์และศรีสะเกษต่างร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสการแทรกซึมของฝ่ายตรงข้าม พลังภาคประชาชนที่เข้มแข็งเช่นนี้คือเกราะป้องกันชั้นยอดที่อาวุธชนิดใดก็ไม่สามารถทำลายได้ การสางแค้นที่เนิน 469 จึงไม่ใช่แค่ภารกิจของกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่เป็นภารกิจของคนไทยทั้งชาติที่ต้องการเห็นความยุติธรรมกลับคืนสู่แผ่นดิน ความพ่ายแพ้ของเขมรที่กำลังขยายตัวเป็นวงกว้างในตอนนี้ จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับผู้ที่คิดจะรุกรานอธิปไตยไทยอย่างไม่มีทางเลี่ยง เสียงสวรรค์จาก F-16 ที่ยังคงบินลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยในเขตน่านฟ้าไทย จึงเปรียบเสมือนดนตรีแห่งเสรีภาพที่กล่อมให้ประชาชนชาวไทยนอนหลับฝันดีท่ามกลางวิกฤต ในขณะเดียวกันสำหรับฝ่ายที่ประสงค์ร้าย มันคือระฆังมรณะที่เตือนว่าความตายและการทำลายล้างกำลังจะมาเยือนอีกครั้ง หากยังไม่ยอมยุติการกระทำที่ท้าทายกฎหมายสากล ปฏิบัติการในระลอกต่อไปของกองทัพไทยถูกวางแผนไว้อย่างรัดกุมกว่าเดิม โดยเน้นไปที่การทำลายเครือข่ายสนับสนุน และกลุ่มอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังการรุกรานในครั้งนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าแนวชายแดนไทยจะกลับมาสงบสุขอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อไปมากกว่านี้ ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหวในศูนย์บัญชาการกองทัพไทยในเวลานี้ จึงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ที่จะปิดเกมนี้ให้เร็วที่สุด และเด็ดขาดที่สุด เพื่อไม่ให้ใครกล้ามาสบประมาทแสนยานุภาพของราชอาณาจักรไทยได้อีกตลอดกาลความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นบนเนิน 469 ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงระเบียบอำนาจในภูมิภาค อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เมื่อควันจางลง ข้อมูลลับที่หน่วยข่าวกรองของไทยกู้คืนมาได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์และเอกสารที่ทหารเขมเราะทิ้งไว้ ขณะหนีตายเผยให้เห็นแผนการที่ลึกซึ้งและอันตรายยิ่งกว่าเดิม แผนการรุกรานนี้ไม่ได้ถูกวางไว้เพียงเพื่อการปะทะตามแนวชายแดนแบบปะปลาย แต่เป็นการเตรียมการเพื่อยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นในการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ทางทะเล และทรัพยากรธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน การที่ไทยใช้แสนยานุภาพทางอากาศที่นำโดย F-16 เข้าทำลายจุดศูนย์กลางของแผนการนี้ จึงเปรียบเสมือนการตัดหัวมังกรที่ทำให้ร่างกายทั้งหมดต้องเป็นอัมพาต นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระดับสูง มองว่านี่คือการแสดงออกถึงสิ่งที่เรียกว่าการป้องปรามด้วยการโจมตีก่อน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่กองทัพไทยเลือกใช้เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ก่อนที่ความขัดแย้งจะบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่อาจจะกินเวลานานหลายปี และสูญเสียมหาศาลกว่านี้ ชัยชนะที่เนิน 469 จึงไม่ใช่แค่การชนะศึกเล็กๆ แต่คือการกอบกู้เสถียรภาพของภูมิภาคกลับคืนมาจากการคุกคามของระบอบ ที่พยายามใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในมิติของเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้บรรดานักลงทุนต่างชาติเริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงในกัมพูชาอย่างรุนแรง การที่ฐานที่มั่นทางการทหารที่แข็งแกร่งที่สุด ยังถูกถล่มจนสิ้นสภาพภายในเวลาไม่กี่นาที ทำให้ความเชื่อมั่นในตัวผู้นำพนมเปญดิ่งลงเหว ตลาดหุ้นและค่าเงินของประเทศเพื่อนบ้านเริ่มผันผวนอย่างหนัก ในขณะที่ประเทศไทยยังคงรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจไว้ได้ ด้วยความเชื่อมั่นในระบบป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง การตัดสินใจปิดด่านชายแดนเพื่อกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลมืดที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้ง กลายเป็นการจัดระเบียบใหม่ที่ส่งผลดีต่อระบบการค้าที่โปร่งใสในระยะยาว ธุรกิจสีเทาที่เคยเป็นแหล่งเงินทุนเลี้ยงกองทัพเขมรถูกตัดวงจรอย่างเด็ดขาด ส่งผลให้กระบวนการตัดสินใจของฝ่ายตรงข้ามเริ่มติดขัด เนื่องจากขาดเงินทุนสนับสนุนปฏิบัติการในสนามรบทหารระดับล่าง ที่เคยได้รับเงินพิเศษจากการเฝ้ากาสิโนหรือการขนของเถื่อน เริ่มมองเห็นว่าเจ้านายของตนไม่สามารถคุ้มครองผลประโยชน์ของพวกเขาได้อีกต่อไป ความแตกแยกภายในที่เริ่มจากเนิน 469 จึงได้ขยายตัวกลายเป็นความไม่สงบในหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนฝั่งกัมพูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้ลุกลามเข้ามาในเขตไทย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในปฏิบัติการนี้คือความแม่นยำของทหารไทยที่ทำงานประสานกันอย่างไร้รอยต่อ ระหว่างหน่วยตรวจการหน้าบนพื้นดินที่เสี่ยงตาย เข้าไปชี้เป้ากับฝูงบินที่อยู่เหนือฟ้า 60,000 ฟุต การใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่ไม่สร้างความเสียหายส่วนเกินให้กับโบราณสถาน หรือพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง เป็นการตบหน้าโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามใส่ร้ายว่าไทยจ้องทำลายมรดกโลก หลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมที่ไทยเปิดเผยต่อที่ประชุมความมั่นคงอาเซียน พิสูจน์ให้เห็นว่าจุดที่ถูกโจมตีมีเพียงคลังอาวุธและที่ตั้งปืนใหญ่เท่านั้น ความเป็นมืออาชีพนี้เองที่ทำให้แม้แต่ชาติมหาอำนาจยังต้องทึ่งและให้การยอมรับในขีดความสามารถของกองทัพไทย การสางแค้นครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์ว่าเกียรติยศของทหารไทยไม่ได้มาจากการกดขี่ แต่มาจากการปกป้องในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความรู้และความสามารถที่แท้จริง ขณะที่โลกกำลังจับตามองก้าวต่อไปของทั้งสองประเทศ กองทัพไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้กระหายสงคราม แต่เราก็ไม่เคยกลัวการสู้รบ หากมันคือการปกป้องอธิปไตย เสียงสวรรค์หรือเสียงนรกจาก F-16 ในวันนั้น จึงเป็นเหมือนบทเพลงที่ขับขานถึงอำนาจแห่งความยุติธรรมที่ไม่มีวันมอดไหม้ สถานการณ์ที่เนิน 469 กำลังจะเข้าสู่ระยะสุดท้ายของการกวาดล้าง ซึ่งจะเป็นการปิดตำนานของผู้รุกรานที่คิดจะมาลองดีบนแผ่นดินไทย ทหารเขมรที่หลบหนีไปได้ในตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวงว่า เมื่อไหร่เสียงคำรามจากฟากฟ้าจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งนั่นคือบทลงโทษทางจิตวิทยาที่ทรมานยิ่งกว่าความตายในสนามรบเสียอีก ในขณะที่กองทัพไทยยังคงเตรียมพร้อมเต็มกำลังเพื่อภารกิจสุดท้าย ที่จะนำพาความสงบสุขนิรันดรกลับมาสู่ดินแดนไทยทุกตารางนิ้ว เมื่อความเงียบสงัดกลับคืนสู่เนิน 469 อีกครั้ง มันไม่ใช่ความเงียบแห่งความว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบแห่งการเริ่มต้นบทใหม่ของความมั่นคงไทย แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนซาก ความพินาศของฐานที่มั่นเขมรที่ครั้งหนึ่งเคยถูกอ้างว่าเป็นปราการเหล็กที่ไม่มีวันแตก แต่บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความพ่ายแพ้ต่อเทคโนโลยีและเจตจำนงที่เหนือกว่า ปฏิบัติการสางแค้นครั้งนี้ไม่ได้สิ้นสุดลง เพียงแค่การทำลายล้างเป้าหมายทางทหาร แต่คือการส่งสารที่หนักแน่นไปยังทุกประเทศในภูมิภาคว่า พญาราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้เป็นเพียงคำเปรียบเปรย แต่คือความจริงที่จับต้องได้ผ่านคมเขี้ยวของฝูงบิน F-16 ที่แม่นยำดังจับวาง ข้อมูลล่าสุดจากการประเมินความเสียหายทางยุทธศาสตร์พบว่าขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศของกัมพูชาในโซนนี้พังทลายลง 100% เต็ม และต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10 ปีในการฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไทยจะได้ใช้ในการสถาปนาระบบป้องกันชายแดนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ภายใต้แผนยุทธบดินทันที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในอนาคตในระดับของการเมืองระหว่างประเทศ ชัยชนะครั้งนี้สร้างความสั่นคลอนอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของตระกูลผู้กุมอำนาจในพนมเปญ การที่กองทัพกัมพูชาล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าในสนามรบจริงทำให้ความเชื่อถือที่ประชาคมโลกเคยมีต่อเสถียรภาพของกัมพูชามาลายหายไป ทหารเขมระที่เคยฮึกเหิม กลับต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้าและหวาดระแวงภัยจากฟากฟ้า จนส่งผลให้เกิดการละทิ้งหน้าที่และหนีทหารในอัตราที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายงานจากหน่วยข่าวกรองลับระบุว่า มีความพยายามที่จะปิดข่าวความสูญเสียที่แท้จริง บนเนิน 469 เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลุกฮือของประชาชนที่เริ่มไม่พอใจกับการที่รัฐบาลนำชีวิตลูกหลานไปทิ้งในสนามรบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ในทางกลับกันสำหรับคนไทยทั้งชาติ นี่คือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจที่ได้เห็นเราของชาติ ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมเกียรติทุกหยดเลือดที่เสียไป ได้รับการตอบแทนด้วยชัยชนะที่เด็ดขาด และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ก็กลับคืนมาสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของกองทัพภาคที่ 2 และกองทัพอากาศ บทสรุปของเหตุการณ์ที่เนิน 469 จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่า ในโลกของความเป็นจริงที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจและผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ ความเมตตาต้องมาพร้อมกับกำลังที่เข้มแข็ง การที่ไทยเลือกจะจบสงครามด้วยการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง คือทางออกที่สันติที่สุดในระยะยาว เพราะมันได้ดับความทะเยอทะยานของผู้รุกรานให้มอดไหม้ไปพร้อมกับเปลวเพลิงบนเนินเขานั้น เสียงคำรามของ F-16 ที่เคยดังกึกก้อง จึงยังคงสะท้อนอยู่ในใจของผู้ที่คิดร้าย เป็นเสียงสวรรค์ที่ปกป้องคนไทย และเป็นเสียงนรกที่คอยตามหลอกหลอน ผู้ที่บังอาจล่วงละเมิดอธิปไตยไทย หลังจากนี้แผ่นดินที่เคยคละคลุ้งด้วยกลิ่นดินปืน จะถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มของชาวบ้านที่กลับมาทำมาหากินได้ตามปกติ และกองทัพไทยจะยังคงทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าแผ่นดินที่ไม่เคยหลับไหล พร้อมที่จะปลดปล่อยแสนยานุภาพออกมาอีกครั้ง หากมีความจำเป็น เพื่อรักษาไว้ซึ่ง เอกราชและอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยให้มั่นคงสถาพรตลอดไป ปิดฉากปฏิบัติการเหนือฟ้าสางแค้นที่เนิน 469 ไปด้วย ความเกรียงไกรความสำเร็จในครั้งนี้ จะถูกบันทึกไว้ในตำนานการรบของไทย ว่าเป็นชัยชนะที่เกิดจากการรวมพลังของเทคโนโลยีสมัยใหม่ สติปัญญาของผู้บังคับบัญชา และความกล้าหาญของทหารทุกนายที่อยู่แนวหน้า ภาพของธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างามบนยอดเนินแห่งนี้ คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ยั่งยืน และเป็นคำสัญญาว่าแผ่นดินไทยจะไม่มีวันตกเป็นของใครอย่างเด็ดขาด ความล้มเหลวของเขมอในครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยสำหรับผู้ที่ใช้ความรุนแรงโดยไม่ชอบธรรม ในขณะที่ไทยยังคงก้าวเดินต่อไปในฐานะมหาอำนาจที่มีคุณธรรมและมีความพร้อมสูงสุดที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายในโลกยุคใหม่ เสียงจากฟ้าวันนั้นจึงเป็นมากกว่าแค่เสียงเครื่องบิน แต่มันคือเสียงแห่งประกาศสิทธิ์จากสรวงสวรรค์ที่บอกให้โลกรู้ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริงของดินแดนทองคำแห่งนี้